ณ วัดพระธรรมกายแคลิฟอร์เนีย ประเทศสหรัฐอเมริกา ได้จัดปฏิบัติธรรมพิเศษประจำเดือนมีนาคม รวมระยะเวลา 3 วัน 2 คืน โดยมีกัลยาณมิตรผู้รักการปฏิบัติธรรม เข้าร่วมปฏิบัติธรรมเป็นจำนวนมาก โดยทุกท่านได้สมาทานธุดงควัตร รักษาศีล 8 รับฟังธรรมจากพระอาจารย์ที่หมุนเวียนกันมาบรรยายธรรม นอกจากนี้ยังได้ร่วมกิจกรรมโยคะ Relax and Peace นั่งสมาธิ 8 รอบ ทั้งยังได้ร่วมบูชาข้าวพระ ตักบาตร และถวายปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ ซึ่งผู้ร่วมปฏิบัติธรรมได้สั่งสมบุญครบทั้งทำทาน รักษาศีล และเจริญสมาธิภาวนา ที่สำคัญทุกท่านได้ใช้ช่วงเวลาอันมีคุณค่า มาฝึกใจให้หยุดให้นิ่ง แสวงหาความสุขที่เกิดขึ้นจากภายใน อันเป็นที่พึ่งที่แท้จริง ให้กับตนเองทั้งในโลกปัจจุบันและในอนาคตค่ะ